ข้อตัด
อืม
เพราะว่ามันทน แต่ตาลมันสิทน ปวกมอดก็บ่กิน ถือฝนก็บ่ผุ
อันนี้ป้าสอนได้ข่าวว่าสิเอาก้านตาลไปเฮ็ดโต๊ะนำบ่ลุงพล เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเก้าอี้บ่
เฮ็ดเป็นบ่น้อมัน
ตัว ส่วนของทำโต๊ะหรือเก้าอี้ไว้ใช้ประโยชน์ใช้สอยในบ้านได้นะคะ ซึ่งเราจะไม่ทิ้งนะคะ ส่วนใบนั้นน่ะ ถ้าประโยชน์ของมันยังมีอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถทำเป็นร่มได้หรือทำเป็นหลังคาของเถียงนาก็ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ในส่วนของตัวหญ้ามุงหลังคาเลย แต่ว่าเราอาจจะไม่มีเวลามาจัดการ
ตอนนี้ป้าสอนกับลุงพลก็ช่วยกันคัดแยกนะคะ ในส่วนของเอ่อลำของก้านตาลเพื่อที่จะเอาไปใช้ในส่วนของตัวประโยชน์อื่นๆที่ไม่อยากทิ้งไปเนาะเพราะว่าส่วนของก้านตาลตัวนี้คือค่อนข้างที่จะแข็งแรงค่ะทุกคนก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่ ก็เห็นมีในส่วนของเอ่อพ่อแม่ตอนเด็กๆเนาะเคยเอามาทำเป็นเหมือนโต๊ะเหมือนเก้าอี้สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยได้หลายอย่างเลยค่ะตอนนี้ ในส่วนของท่อนที่ตัดออกตรงท้ายนี้นะคะป้าสอนจะเก็บไว้ทำฟืนนะคะ เมื่อแห้งสนิทแล้วก็สามารถทำเป็นเชื้อเพลิงหรือทำฟืนได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนไม่อยากทิ้งไปเนาะเสียดาย
จะค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะคะตอนนี้ ทิ้งนะคะ ตัวนี้คือเชื้อเพลิงพลังงานอย่างดีค่ะ เป็นเชื้อไฟอย่างดีเลย พอเขาแห้งสนิทเนาะเขาจะติดไฟง่ายนะคะ แล้วก็มันก็จะค่อนข้างที่จะเบา เก็บก็ง่ายด้วย เราก็จะเก็บไปไว้ ใช้ในบ้านในครัวเรือนนะคะ ไว้ก่อไฟได้ หน้าหนาวก็เอามาก่อไฟฟิง อู้ย ม่วนขนาดได้พี่น้อง
ลุงพลตัดก้านตาลได้เยอะเลยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ป้าสรนะคะ
สามเลี้ยวซ้ายไป
ภารกิจของป้าสรวันนี้ก็
เนี่ยเราจะอยู่ขวามืออยู่ของมุม
เสร็จเพียงเท่านี้ค่ะ
มันมีสี่แยก
เดี๋ยวก็จะเอาไปประยุกต์ใช้ประโยชน์ต่างๆเนาะ เสียดายก้านตาลค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แยกที่สองนั่นแยกป้าป่า